ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศนิวซีแลนด์ ตารางแสดงมูลค่าสินค้านำเข้าและส่งออกย้อนหลัง 10 ปีของประเทศนิวซีแลนด์ โดยเริ่มตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2019 จากตารางจะเห็นได้ว่าประเทศนิวซีแลนด์โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีมูลค่าการนำเข้ามากกว่าส่งออก จะมีเพียงแค่ปี 2010 และ 2011 ที่มีมูลค่าการส่งออกมากกว่าการนำเข้า โดยปี 2010 มีมูลค่าการส่งออกและการนำเข้าต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับปีอื่น ๆ คือมีมูลค่าการส่งออก 31,393 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และการนำเข้า 30,616 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในปี 2011 มีมูลค่าการส่งออกและการนำเข้าสูงที่สุดเมื่อเทียบกับปีอื่น ๆ คือมีมูลค่าการส่งออก 47,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และการนำเข้า 46,878 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนี่คือตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่างมูลค่าการส่งออกและการนำเข้าของประเทศนิวซีแลนด์ ตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2019 เรามาดูมูลค่าการส่งออกและการนำเข้าของโลกกันบ้าง ตารางแสดงมูลค่าสินค้านำเข้าและส่งออกย้อนหลัง 10 ปีของโลก โดยเริ่มตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2019 จากตารางจะเห็นได้ว่าในทุกๆ ปี โลกจะมีมูลค่าการส่งออกมากกว่าการนำเข้า ในปี 2010 มีมูลค่าการส่งออกและการนำเข้าต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับปีอื่นๆ คือมีมูลค่าการส่งออก 16,840,663 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมูลค่าการนำเข้า 15,160,924 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในปี 2018 มีมูลค่าการส่งออกและการนำเข้าสูงที่สุดเมื่อเทียบกับปีอื่นๆ คือมีมูลค่าการส่งออก 21,379,943 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีมูลค่าการนำเข้า 18,875,212 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
และนี่คือตารางแสดงมูลค่าการส่งออกและการนำเข้าสินค้าของโลก ตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2019
โลกมีการเจริญเติบโตของการส่งออกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกปี แต่นิวซีแลนด์มีการเจริญเติบโตที่เพิ่มขึ้นเพียง 6 ปี และลดลง 4 ปี นั่นคือปี 2012 2015 2016 และ 2019 ในส่วนของการนำเข้า นิวซีแลนด์มีการเจริญเติบโตของการนำเข้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกปี แต่การเจริญเติบโตของโลกเพิ่มขึ้นเพียง 8 ปี และลดลง 2 ปี นั่นคือ 2015 และ 2019 สินค้าส่งออก 10 อันดับแรกของประเทศนิวซีแลนด์ ได้แก่ ปศุสัตว์ ผลิตภัณฑ์อาหาร ไม้ เครื่องจักรและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ผักและผลไม้ สินค้าเบ็ดเตล็ด ผลิตภัณฑ์เคมี โลหะ เชื้อเพลิง สิ่งทอและเสื้อผ้า สินค้านำเข้า 10 อันดับแรกของประเทศนิวซีแลนด์ได้แก่ เครื่องจักรและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เชื้อเพลิง ยานพาหนะ ผลิตภัณฑ์เคมี สินค้าเบ็ดเตล็ด ผลิตภัณฑ์อาหาร พลาสติกและยาง โลหะ สิ่งทอและเสื้อผ้า และไม้ หลังจากที่เพื่อนๆได้ทราบสินค้าส่งออกและนำเข้าของประเทศนิวซีแลนด์แล้ว ต่อมาเราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลและแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงกันค่ะ สินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศนิวซีแลนด์ คือสินค้าประเภทเกษตรและอาหารต่างๆ รวมถึงไม้ เนื่องจากประเทศนิวซีแลนด์มีพื้นที่ทำการเกษตรคิดเป็นร้อยละ 40.45 ของพื้นที่ทั้งหมด และมีพื้นที่ป่าไม้คิดเป็นร้อยละ 38.56 ของพื้นที่ทั้งหมด เนื่องจากนิวซีแลนด์มีสภาพอากาศและทรัพยากรที่เอื้อให้สามารถผลิตสินค้าทางการเกษตรและปศุสัตว์ พื้นที่ทางน้ำภูมิอากาศกึ่งเขตร้อนตอนเหนือ สภาพอากาศไม่หนาวจัดและไม่ร้อนจัด มีฝนตกชุก ทำให้เหมาะแก่การผลิตสินค้าประเภทเกษตร สินค้าหลักที่นิวซีแลนด์ส่งออกคือ นม ผลิตภัณฑ์จากนม ไข่ น้ำผึ้ง เนื้อสัตว์ ผักและผลไม้ ไวน์ ข้าวบาร์เลย์ ข้าวสาลี ไม้และผลิตภัณฑ์จากไม้ สินค้านำเข้าของนิวซีแลนด์ ได้แก่ เครื่องจักร เชื้อเพลิง อะไหล่รถบรรทุก เนื่องจากนิวซีแลนด์ประกาศไม่ให้สัมปทานกับบริษัทน้ำมันเพื่อทำตามแผนยุทธศาสตร์ที่จะเป็นประเทศปลอดคาร์บอนอย่างสมบูรณ์ แนวโน้มของการส่งออกสินค้าของนิวซีแลนด์ยังคงเน้นการส่งออกในส่วนของสินค้าเกษตร เช่น ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ ในส่วนของการนำเข้าสินค้า จากแผนการยุทธศาสตร์ของประเทศนิวซีแลนด์ที่ต้องการเป็นประเทศปลอดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ คาดว่าน่าจะมีการปรับลดในส่วนของการนำเข้าเชื้อเพลิง น้ำมัน และสินค้าที่ก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เนื่องจากนิวซีแลนด์ต้องการแก้ไขปัญหาโลกร้อนอย่างยั่งยืนตามแผนงาน